คนภูเก็ตทำไมไม่ขึ้นภูเก็ต ตั๋วแพงมากค่ะ ซึ่งตั๋วไปกลับเนี่ยหมื่นกว่าบาท ยอมค่ะ ยอมขับรถมาอย่างน้อย สาม ชั่วโมง มาขึ้นที่นี่ประชุมเสร็จแล้วก็กลับที่นี่ ตั๋วเครื่องบินวันนี้อ้อไปกลับนะคะ แค่ สามพัน กว่าบาทค่ะ ไม่ถึง สี่พัน แต่ถ้าอ้อไปภูเก็ตคือ ต้องบอกตรงว่าเหมือนไปเที่ยวต่างประเทศเลยค่ะ สวัสดียามเช้า สวัสดีวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะ ตอนนี้อ้ออยู่ที่สนามบินสุราษฎร์ธานีค่ะ อ๋อ เป็นคนภูเก็ต ทำไมมาอยู่ที่สนามบินสุราษฎร์ ใช่ค่ะ ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ เพื่อมาขึ้น flight ที่สนามบินสุราษฎร์ค่ะ เพราะอะไรคะ คนภูเก็ตทำไมไม่ขึ้นภูเก็ต ตั๋วแพงมากค่ะ ตั๋วแพงมากค่ะ วันนี้นะคะอ้อต้องไปประชุมที่รัฐสภานะคะ ซึ่งตั๋วไปกลับเนี่ยหมื่นกว่าบาท ยอมค่ะ ยอมขับรถมาอย่างน้อย สาม ชั่วโมง มาขึ้นที่นี่ประชุมเสร็จแล้วก็กลับที่นี่ ตั๋วเครื่องบินวันนี้อ้อไปกลับนะคะ แค่ สามพัน กว่าบาทค่ะ ไม่ถึง สี่พัน แต่ถ้าอ้อไปภูเก็ตคือ ต้องบอกตรงว่าเหมือนไปเที่ยวต่างประเทศเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ ฝากทุกคนด้วยค่ะ ฝากใครที่เกี่ยวข้องนะคะ ช่วยดูแลเรื่องตั๋วเครื่องบินให้กับชาวภูเก็ตด้วยค่ะ ถึงแม้การท่องเที่ยวเราจะดี แต่อย่างน้อยชาวภูเก็ตก็ควรจะมีสิทธิพิเศษที่ทำให้เราสามารถเดินทางได้นะคะ วันนี้ นักท่องเที่ยวมาเยอะ แต่ถ้าคนภูเก็ตตั๋วเครื่องบินแพง มันก็เจ็บหัวนะคะ ช่วยหน่อยค่ะ